เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ดูที่คลิปทั้งเจ็ดคลิป เชิญเชิญครับ
ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดง ทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่ ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดง ทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัดฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบเมื่อไรตัดสินใจได้ทันที ทุกจังหวัดให้ไปศาลากลาง ฟังสัญญาณจากที่นี่จอมืดเมื่อไรแปลว่าได้มีการปราบแล้วพี่น้องใช้ดุลพินิจจัดการได้ทันที
ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปราม ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้เจ็ดสิบห้าซีซีถึงหนึ่งลิตร ถ้าเรามาหนึ่งล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมันหนึ่งล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน การสู้ของคนเสื้อแดงแบบง่ายๆอย่างนี้ บอกให้ทหารได้รับทราบ บอกให้ทหารสุนัขรับใช้อมาตย์ได้รู้ว่าถ้าคุณทำร้ายคนเสื้อแดงแม้เลือดหยดแต่หยดเดียวนั่นหมายความว่ากรุงเทพจะเป็นทะเลเพลิงทันที ส่วนต่างจังหวัดจตุพรได้บอกแล้ว ให้รอฟังข่าวว่า พี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดไม่ได้มาไม่เป็นไร ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นทันทีรวมตัวกันที่ศาลากลางไม่ต้องรอเงื่อนไขจัดการให้ลาภนาสวน
และถ้านึกว่ายุทธวิธีแบบนี้จะทำให้คนเขากลัว นึกว่ายุทธวิธีแบบนี้ถ้าทำแล้วจะทำให้พี่น้องแตกฉานสั้นเซนกลับบ้าน ไอ้เรื่องแตกกลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้ แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย
พวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
อย่างที่ผมบอกไงครับ ว่าคนเสื้อแดงเขาขี้ตกใจ ถ้ามายิงตุ้ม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 คนเสื้อแดงวิ่งเข้าเกสรวิ่งเข้าเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งเข้าพารากอนวิ่งเข้าโรงแรมแถวนี้ แล้วของเรานี่เท่าที่ผมฟังดูเช็คกระแสอาการตกใจแนวโน้มที่จะเป็นเนี่ยมีหลายอาการครับ บางคนตกใจและชอบวิ่งไปหากระเป๋าแบรนด์เนมก็มี บางคนเวลาตกใจชอบวิ่งไปร้านเครื่องประดับร้านเครื่องทองเครื่องเพชรก็มี บางคนเวลาตกใจชอบขับรถเข้าไปในห้างก็มี บางคนเวลาตกใจจุดไฟขึ้นมาดื้อๆก็มี
คุณไม่ต้องมาบอกว่าสถานที่สำคัญที่เขาจะไปก่อวินาศกรรม คุณไม่ต้องไปปูดข่าว บอกว่าสถานที่ที่เป็นศาสนสถานของพวกมุสลิมโรงพยาบาลแล้วก็ถนนลาดวิถีสะพานข้ามแม่น้ำ โรงพยาบาลศิริราชสนามบินทำเนียบกระทรวงสำคัญสำคัญธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ค่ายทหารบ้านบุคคลสำคัญและศาลยุติธรรมและองค์กรอิสระ คุณไม่ต้องบอก ถ้าหากว่าถ้าคุณใช้ความรุนแรงกับคนเสื้อแดงรับรองว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดนี้จะไม่มีเหลืออยู่ในประเทศไทยอย่างแน่นอน ผมทุกคนบอกกันแล้วว่า วันนี้ การต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ชนะเป้าหมายคือคุกและตายเท่านั้น พี่น้องผมขอบอกข่าวดีว่า เดิมทีนั้นคนเสื้อแดงมีแค่เพียงพรรคการเมืองและมวลชนเท่านั้น แต่วันนี้ แก้วอีกประการหนึ่งที่เรารอนั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนปกป้องคนเสื้อแดง
พี่น้องประชาชนครับ นี่คือสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าสิ่งที่สอชได้เคยเรียนให้ทราบมาโดยตลอด ว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นการก่อการร้าย ภาพและเสียง ที่ท่านได้ รับชมไปเมื่อสักครู่มีความชัดเจนไม่ต้องการคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับสามารถที่จะโยงใยไปถึงผู้สั่งการทั้งในประเทศ ทั้งต่างประเทศจนกระทั่งถึงตัวผู้ปฏิบัติได้อย่างชัดเจน ในลำดับต่อไปจะเป็นข้อมูลภาพที่เรียนให้พี่น้องประชาชน ได้เข้าใจเพิ่มเติมไปตามที่แกนนำบนเวทีได้กล่าวว่ามีกองกำลังนะครับเป็นส่วนสนับสนุนซึ่งกองกำลังนี้ก็มีความพยายามในการที่จะใส่เสื้อผ้าหรือวัสดุอุปกรณ์สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้คล้ายกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ อย่างในภาพก็จะมีลักษณะของการใส่เสื้อกั๊กกันกระสุนที่มีคำว่าอาร์มี่ นะครับหรือใส่เสื้อกั๊กกันกระสุนที่มีลายพราง เพื่อที่จะโยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ เวลาเขาปฏิบัติการแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นภาพของลูกระเบิดเพลิงนะครับการวางเพลิงในช่วงที่ผ่านมานอกเหนือจากการจุดไฟราดน้ำมันแล้วเนี่ยก็ยังมีความพยายามในการใช้ระเบิดเพลิงซึ่งระเบิดเพลิงจะมีอยู่สองลักษณะนะครับเป็นระเบิดเพลิงที่เอาน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินใส่ลงไปในขวดเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็มีไส้สำหรับที่จะจุดไฟอันนี้เป็นแบบที่หนึ่งซึ่งต่อมาได้มีการพัฒนาไปเป็นแบบที่สองให้มีความรุนแรงขึ้นก็คือมีดินขยายการระเบิด มีตะปูนะครับมีเศษวัสดุแหลมคมทั้งหลายซึ่งตรงนี้จะใช้ได้ในสองลักษณะลักษณะที่หนึ่งก็คือทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ด้วย และสามารถที่จะทำอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจหรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย